กระทรวงพาณิชย์นัด 20 หน่วยงานร่วมหารือการจัดทำแผนระยะสั้น กลาง ยาว เพื่อคุ้มครองประโยชน์ของผู้บริโภค โดยแก้ไขปัญหาสินค้าไร้คุณภาพจากต่างชาติที่ทะลักเข้าไทย พร้อมทั้งส่งเสริมและยกระดับ SME ไทย นายณพินทรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เปิดเผยหลังการประชุมร่วม 20 หน่วยงาน เกี่ยวกับมาตรการแก้ไขปัญหาสินค้านำเข้าไร้คุณภาพ และส่งเสริม SME ไทย โดยมีมาตรการหลัก 5 ด้าน รวม 63 แผนปฏิบัติการ ประกอบด้วยการป้องกันและกำกับดูแลสินค้านำเข้าไร้คุณภาพ และธุรกิจผิดกฎหมาย พร้อมกับส่งเสริมการพัฒนา SME ไทยการดำเนินงานแบ่งเป็น 3 ระยะ ได้แก่ระยะที่ 1 คือระยะสั้น ได้แก่ปัญหาด่วนใน 3 เดือน ระยะที่ 2 ระยะกลาง สร้างความคุ้มครองผู้บริโภค และส่งเสริมความแข็งแกร่งให้กับ SME ไทย และระยะที่ 3 ระยะยาว รักษาผลประโยชน์ผู้บริโภค และขยายตลาดให้ SME อย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังมีแผนการเข้มงวดในการป้องกันสินค้านำเข้าเกษตร อุปโภคบริโภค และอุตสาหกรรมที่ผิดกฎหมาย ซึ่งส่งผลให้เกิดการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม โดยจะเพิ่มความเข้มงวดการบังคับใช้กฎหมาย และออกมาตรการเพิ่มเติม เพื่อรองรับสภาพปัญหาปัจจุบัน ในส่วนของการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพ SME ตั้งเป้าเพิ่มสัดส่วน SME ต่อ GDP จาก 35.2% ในปี 2566 เป็น 40% ภายในปี 2570 โดยหน่วยงานต่างๆ จะจัดอบรมพัฒนาผู้ประกอบการ จัดแสดงสินค้า สนับสนุนทุนและเครื่องมือในการทำธุรกิจ รวมถึงผลักดันการส่งออกไปยังต่างประเทศผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ และการเจรจาจับคู่ธุรกิจ เพื่อเสริมโอกาสแข่งขันในตลาดโลก รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวเพิ่มเติมค่ะว่า มาตรการนี้จะช่วยคุ้มครองผู้บริโภค เพิ่มโอกาสแข่งขันให้ SME ไทย ลดผลกระทบจากสินค้านำเข้าราคาถูกและไร้คุณภาพ พร้อมทั้งสร้างความเชื่อมั่นในสินค้าไทย ขยายโอกาสทางการตลาด และส่งเสริมการเติบโตอย่างยั่งยืนของ SME